อาตมาก็เห็นว่าเขาก็สอนธรรมะได้ เข้าถึงประชาชน นะโดยเฉพาะการเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎกมาเนี่ยวันนี้ก็เป็นห่วง เป็นห่วงว่า วันนี้เห็นทาง มูลนิธิกองทัพธรรมและหลายท่านไปแจ้งความ ในในเรื่อง คดีหมิ่นคณะสงฆ์
สืบเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นที่ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมได้ออกมาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก บอกว่าสอนธรรมะถูกใจแต่ไม่ถูกธรรม ทำให้ธรรมะของพระพุทธเจ้ามัวหมองตื้นเขินและหยาบคาย พุทธศาสนิกชนไม่ขวนขวายหาทางพ้นทุกข์ ธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของในร้านสะดวกซื้อเซเว่น จากนั้นก็ปรากฏคลิปทนายอนันต์ชัยไปให้สัมภาษณ์สื่อถึงกรณีฆราวาสสอนธรรม ระบุบางช่วงตอนว่าอีกคนชอบมาเหน็บอยู่เรื่อยเลย การสวดมนต์ข้ามปีได้บาป พระสวดศพก็ได้บาป สวดธรรมจักรก็ได้บาป ในกรณีฆราวาสสอนธรรม มีพระเกือบทุกรูปเลยออกมาต่อต้าน แต่พอเขาไปคารวะไปถวายเงิน กลับกลายเป็นตาลปัตร กลายเป็นพวกเลย ต่อมาอาจารย์เบียร์เองก็ได้ออกมาไลฟ์พูดคุยกับ เอฟ ซี และมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ถึงกรณีที่ทนายอนันต์ชัยจะฟ้อง โดยอาจารย์เบียร์กล่าวว่าบอกมันฟ้องไม่ได้ มันจะฟ้องได้ยังไง มันเป็นเรื่องของศาสนา จะเอากฎหมายฟ้องร้องเรื่องอะไรก่อน สติจ้า พวกมึงก็ตั้งใจฟังดีๆ และพิจารณาตามหลักเหตุผล มึงจะถือพระไตรปิฎกไปฟ้องกันหรอ อ๋อ สอนผิดตรงนี้ต้องจับติดคุกติดตาราง เป็นคดีอาญา มันใช่หรอ มันมีหรอกฎหมายข้อไหนฟ้องร้องในพระไตรปิฎก มันมีหรือไง สอนพระไตรปิฎกผิดแล้วติดคุก เกิดมากูไม่เคยเจอ และต่อมาค่ะคุณผู้ชมก็มีความเคลื่อนไหวจากทางทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ได้เดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับนายสัญชัยวันพิรัตน์หรือว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม กรณีไลฟ์สดหมิ่นมหาเถรสมาคม นายอนันต์ชัยเองเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้อาจารย์เบียร์ได้มีการไลฟ์สดเมื่อช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอบคำถามคนดูโดยมีเนื้อหาใจความประมาณว่ามึงไปโค่นล้มมหาเถรสมาคมไม่ได้หรอกเขาอยู่ยงคงกระพันด้วยตำแหน่งหน้าที่และอำนาจ ไม่ใช่ด้วยพระธรรม มีหลายครั้งที่มหาเถรสมาคมใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ถูกต้องมากกว่าการทำตามพระวินัย ซึ่งผิดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มันดูทุเรศทุรัง เอาอำนาจราชศักดิ์ของตัวเองมาเป็นใหญ่ ซึ่งถือว่าใช้ไม่ได้ ซึ่งคำพูดดังกล่าวตนยอมไม่ได้ เนื่องจากเป็นการหมิ่นพระเกียรติคณะสงฆ์เป็นอย่างมาก ทั้งๆที่อาจารย์เบียร์ไม่ได้มีความรู้เรื่องพระไตรปิฎก แต่มากร่นด่ามาหมิ่นพระเกียรติและอยากถามสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติว่าพวกท่านทำอะไรกันอยู่ ทำไมถึงปล่อยให้ฆราวาสอย่างตนออกมาเคลื่อนไหวเอง ตนจึงมาแจ้งความอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมในสามข้อหา คือหมิ่นประมาทพรบคณะสงฆ์และพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งต้องให้พนักงานสอบสวนพิจารณาว่าจะเข้าข่ายความผิดใดบ้าง
วันนี้ ผมมา มูลที่ทนายกองทัพธรรม มาแจ้งความดำเนินคดี กับคนตื่นธรรมข้อหาหมิ่นมหาเถรสมาคม มหาเถรสมาคมมีใครบ้างครับ ประกอบไปด้วย พระอริยวงศาคตยานครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ แล้วก็ท่านดูนะครับ ที่ท่านได้รับความเสื่อมเสียต่อพระเกียรติ มีทั้งหมด ยี่สิบ รูป ท่านดูสิครับ มหาเถรสมาคมทั้ง ยี่สิบเอ็ด รูป คือสมเด็จพระสังฆราชและพระสมเด็จพระราชา และพระ พระราชาชั้นคณะ ไอ้คนตื่นธรรมเนี่ย มันมาดูหมิ่นพระเกียรติท่าน ท่านยอมเลยครับ ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศยอมเลยครับ ยอมให้คนที่ ไม่มีความรู้เรื่องพระไตรปิฎก ไม่มีความรู้เรื่องธรรมะ จบแค่นักธรรมตรี ตามที่เขาบอกมานะครับ แล้วมาปรามาสมากลดามาสั่งสอน สมเด็จพระสังฆราช มาสั่งสอนมหาเถรสมาคมออกเป็นข่าวทั่วประเทศ ผมอยากถามนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพวกท่านทำอะไรอยู่ครับ
ล่าสุดพระมหาวัฒนาปัญญาทีโป พระมหาปริญญาธรรมเก้าประโยค อาจารย์ประจำมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ไลฟ์พูดคุยกับญาติโยม และได้เมตตาถึงอาจารย์เบียร์เอาไว้ว่า อาตมาเห็นว่าอาจารย์เบียร์สอนธรรมะได้เข้าถึงประชาชน โดยเฉพาะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎกมา อันนี้ต้องน้อมรับว่าคณะสงฆ์เองไม่ได้มีหลักสูตรที่เรียนพระไตรปิฎก คนที่จะเข้าใจพระไตรปิฎกมันก็หาได้ยาก โดยเฉพาะฆราวาสและเขาคือคนที่จะมาช่วยเติมเต็มในส่วนนี้ แต่ในส่วนที่มันจะมีผิดบ้าง อันนี้ก็อยากจะให้แก้ไข เพื่อที่จะได้ถูกและไม่สร้างผลกระทบต่อคณะสงฆ์ อันนี้ก็เป็นห่วงอยู่ เพราะทางมูลนิธิกองทัพธรรมหลายท่านก็ไปแจ้งความในเรื่องคดีหมิ่นคณะสงฆ์
กราบขอขมาที่เคยสงสัยในพระอาจารย์นะคะ กราบขอบพระคุณที่อาจารย์มีเมตตาต่ออาจารย์เบียร์ ก็อาตมาก็เห็นว่าเขาก็สอนธรรมะได้เข้าถึงประชาชนนะโดยเฉพาะการเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎกมาเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่าคณะสงฆ์เองไม่ได้มีหลักสูตรที่เรียนพระไตรปิฎกนะคนที่จะเข้าใจพระไตรปิฎกเนี่ยมันก็หาได้ยากโดยเฉพาะฆราวาสและเขาคือคนที่จะมาช่วยเติมเต็มตรงส่วนนี้ แต่ในส่วนที่มันอาจจะมีผิดบ้างอันเนี้ยก็อยากจะให้แก้ไข และอีกอีกอันหนึ่ง ที่เคยปรารภนะอาจารย์เบียร์ก็เคยปรารภเมื่อวันสองวันเนี้ยที่ว่า ถ้าตรงไหนที่ผิดนี่เขาก็ยินดีที่จะรับฟังอยากจะให้เชิญนักวิชาการมารวมกัน ว่าตรงไหนที่เขาสอนผิดก็แนะนำเขาได้ มันจะได้ลดกระแสที่ว่า ไปจ้องจับผิดอะไรอย่างนี้นะ จ้องจับผิดตรงนู้นตรงนี้ ถ้าหาก ใครที่มีความรู้ว่าตรงไหนเขาสอนผิดก็เอาตรงนั้นมาแสดง นะแต่ในส่วนของอาตมาก็เดี๋ยวจะได้รวบรวม เป็นหนังสือเล่มเล็กๆนะตามที่เขียนไว้เพราะบางทีเวลาที่เราคุยกันมัน สั้นมันน้อยมันไม่อาจจะพูดในรายละเอียดหรือยกหลักฐานหรือ เหตุผลมาอ้างอิงให้ครบทุกแง่มุมดังนั้นก็อาจจะ รวบรวมเอา มาเขียนเขียนเป็นหนังสือน่าจะตอนนี้ได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ หน้าแหละ การสอนธรรมโดยใช้คำหยาบคายปามาสด่าทอผู้อื่น มีในพระไตรปิฎก มีมี พระพุทธเจ้าตรัสว่ามาโวจะพรุสังกินจิพุตตาปฏิวัเทยุตังทุกขาหิสารัมภกถาปฏิทันตาภุเสยุตัง ก็มีพระเถระรูปหนึ่ง ชอบด่า ชอบพูดด่าพอเขาด่ามาก็ด่าตอบด่าตอบด่าตอบ พระพุทธเจ้าบอกหยุดด่าเลย มาโวจะพรุสังกินจิท่านอย่าได้กล่าวคำพรุพรุสวาจาก็คือคำด่า ตอบโต้กับใคร วุตตาปฏิวเทยุตังเขาถูกท่านด่าแล้วเขาก็จะตอบโต้อีก ทุกขาหิสารัมภกถาการแข่งกัน การแข่งดีกันแข่งกันด่าเนี่ย มันเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าทุกขาหิสารัมภกถาปฏิทันตาภุเสยุตัง ก็จะมีการตอบโต้กันกระทบกระทั่งกันไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสอันนี้สอนพระรูปหนึ่ง ท่านชื่ออะไร พระรูปนั้น มักด่าด่าเขา เพราะฉะนั้นคนที่ด่าตอบกันเนี่ย มันจะกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่อยาก
ซึ่งขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์หลังได้ฟังทางด้านของพระมหาวัฒนาโดยบอกว่าสาธุค่ะ พระคุณเจ้าที่เมตตากรุณาอาจารย์เบียร์ ขอกราบขอขมาท่านที่เคยพูดจาล่วงเกินท่านนะเจ้าคะ ขออภัยให้อภัยลูกช้างด้วยเจ้าค่ะ สาธุ ขอกราบนมัสการพระอาจารย์มหาวัฒนาค่ะ ได้ฟังได้เห็นพระอาจารย์ได้แสดงธรรม มันทำให้รู้สึกว่าถ้ามันหนักก็วางและปลงสติจะเกิด เคยล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม ขอขมาท่านด้วยนะเจ้าคะ